ทองคำกรอบโคตรแคบแนวรับ 1978 ต้านอยู่ที่ 1995 เน้นเก็บทำกำไรระยะสั้นไปก่อน ไปดูกันครับเพื่อนๆ ไปที่แนวต้านก่อนนะ ตอนนี้มันขึ้นมาอยู่โซน 1983 ช่วงเวลาที่ผมอัดคลิปประมาณเที่ยงครึ่งนะครับ แนวต้านของมันเนี่ยจะอยู่ที่โซนราคา 1985 เป็นต้านเล็กๆนะครับ 1985 เพราะว่า ช่วงนี้ที่ผมเห็นมันเป็นการเล่นในกรอบแคบและระยะค่อนข้างจะสั้นมากๆด้วย ต้านถัดไปอยู่ที่ 1990 นะครับ ถามว่าตรงนี้เคยเป็นแนวต้านสำคัญใช่ไหมใช่นะ 1990 นะครับ ถัดขึ้นไปเป็น 1995 ครับ และโซน 2000 นะครับ ต้านตรงกลางมี 2005 ก่อนจะถึงโซน 2010 เอาง่ายๆ ต้านทีละ 5 เหรียญข้างบนตอนนี้นะ 1985 1990 1995 2000 2005 2010 เนี่ยทีละ 5 เหรียญ เพราะมันรอข่าวแล้วแหละนะ แต่วันนี้ตอนบ่ายอาจจะมีการเหวี่ยงของราคาเกิดขึ้นได้ เพราะว่าธนาคารกลับมาเปิดครบแล้วนะ อย่างเมื่อวานวันจันทร์เนี่ยธนาคารภาคบ่ายปิดแทบจะหมดเลยนะครับ แต่วันนี้ธนาคารกลับมาเปิดครบแล้ว ตอนเปิดยุโรปเปิดครบ ดังนั้น ราคาอาจจะมีการเหวี่ยงขึ้นลง ทีละ 10-15 เหรียญได้อยู่นะ แต่ถ้าถามว่าตรงไหนเป็นต้านสำคัญก่อนแล้วกันสำหรับผมก็คือ 1990 นะครับ แล้วก็โซน 2,000 ชิดแนว trend line ตรงนี้ ยังคงเป็น 2 ต้านนี้ก่อนที่เป็น 2 ต้านสำคัญ ต้านสำคัญสุดแน่นอนครับ 2010 ตรงนั้นเป็นแนวต้านใหญ่ของรอบจิตวิทยารอบนี้นะ ทีนี้แนวรับแน่นอนมันเหลืออยู่แค่ 2 ราคาใหญ่แล้ว คือ 1970 กับ 1980 แต่ถามว่ากรอบเล็กๆ ก่อนที่มันจะลงไปหลุด 70 เนี่ยมีตรงไหนบ้าง ก็จะมีตรง 1977 ครับ ชิดแนว trend line ตรงนี้ 1977 ถึง 78 โดยประมาณ ถ้าหลุดตรงนี้ผมคิดว่าก็จะลงมาแหย่โซน 73 ครับ โซน 75 ถึง 73 ผมคิดว่ามีสิทธิ์ลงมาแหย่ถึง แต่ว่าไม่น่าจะลูดกิน stop loss ฝั่ง buy ที่ต่ำกว่า 1970 ผมยังคิดแบบนั้นอยู่นะ ถ้ามันจะลงค่อยไปลงวันข่าวทีเดียว แล้วก็เด้งย้อนกลับขึ้นไปรุนแรงนะ ดังนั้นตอนนี้แนวรับที่เห็นนะ เอาแนวรับสำคัญมีแค่ 2 แนว คือ 1980 กับ 1970 กรอบย่อยๆ มีตรง 77 ชิดแนว trend line 1977 และ 1975 ลงมาถึง 73 ไม่เกินนี้ มีแค่นี้ มีแค่โซนพวกนี้แหละนะ ทีนี้คนที่ เข้าออเดอร์ buy มาแล้ว แนวทางของเขาก็คือเหมือนเดิมยังไงก็ได้ แย่สุดต้องไม่หลุด 70 นะ จะเหวี่ยงลงมา 80 77 73 ใดๆก็ตามแต่ต้องลุ้นอย่าหลุด 3 แนวราคานี้ ยืน trend line ได้ก็ไป ถูกป่ะ ตอนนี้ buy มาแล้วมี 2 ราคาให้ปิดก็คือ 85 นะกับ 90 ก่อน 2 แนวต้านนี้พิจารณาปิดได้ก็ปิดนะเพราะเราไม่รู้ว่า มันอาจจะติดแค่ต้านใดต้านหนึ่งแล้วลงต่อ ก็ได้ลงก่อนข่าวก็ได้ถูกไหมเพราะว่าข่าวมันคือวันพุธพรุ่งนี้แหละ ทีนี้ถ้าอยากจะลุ้นว่าไปต่อแบบขึ้นไป 2,000 ไหวไหมเพราะมีคำถามมาเยอะว่าเฮ้ย 2,000 ไหวไหม 2,500 ถึงไหมถูกป่ะ ผมก็จะบอกว่าถามว่ามีสิทธิ์ถึงไหมเนี่ยถ้ามันยังคงวิ่งในกรอบนี้ก็ต้องตอบว่ามีสิทธิ์อยู่ นะต้องมีสิทธิ์อยู่ โดยทางเทคนิคมันสามารถเกิดขึ้นได้แต่เพียงแต่ว่า มันจะไปติดต้านไหน แล้วลงต่อเลยอันนั้นก็เกิดขึ้นได้เช่นกันผมก็เลยให้พิจารณาแล้วกันว่า85ถ้าผ่านได้ก็90ผ่านได้ก็94ผ่านได้ก็ 2,000 มันยังมีสิทธิ์เกิดขึ้นในสถานการณ์แบบนี้ได้อยู่ ส่วนคนที่เล่นฝั่ง short sell มา จากเมื่อคืนก็ดีหรือจากวันก่อนก่อนก่อนก็ดีซึ่งมันต้องอยู่แค่โซนประมาณ 2,000 ถึง 2,010 อยู่แล้วถูกป่ะคนที่ถือโซนราคานั้นอยู่เนี่ย เขาจะต้องลุ้นแค่ว่า ห้ามผ่าน แย่สุดเลย 1995 ห้ามผ่านกลับขึ้นมาถูกป่ะเพราะว่ามีสิทธิ์ที่จะผ่าน 85 ได้เพราะตรงนั้นเป็นกรอบเล็ก 90 ก็เป็นจุด พิจารณาว่าลูกผีลูกคนแหละแต่เอาแย่สุดต้องไม่ผ่าน 95คือยังไงก็ตามแต่สวิงขึ้นมาเนี่ยต้องเป็นไฮที่ต่ำลงกว่าโซน 2,500 เมื่อวานที่มันขึ้นไปถูกไหมเขาถึงจะลุ้นที่จะถือต่อได้อาจจะเป็นลักษณะประมาณนี้ เนี่ยตี trend line ก็จะได้โซนราคานี้ที่มันจะต้องแบบมีสิทธิ์ขึ้นไปทดสอบส่วนจะผ่านไม่ผ่านก็ แล้วแต่เขาแล้วแต่กราฟมัน แต่เราต้องรู้ก่อนว่าถ้าคนเล่น sell มาต้องรู้ก่อนว่าต้านไหนอย่าผ่าน ต้านไหนมีสิทธิ์ขึ้นมา test ต้านไหนควรพิจารณาปิดทำกำไรหนีแล้วรอใหม่ถูกไหมดังนั้น point สำคัญคือ 1995 ห้ามผ่าน ถ้าใคร short sell ลงมาสูงกว่า 1995 เนี่ยต้องลุ้นแค่นี้ก่อน จริงๆเอาแบบตุ้มๆต่อมๆเนี่ย ผ่าน 90 ได้ก็เสียวแล้ว ดังนั้นตรง 90 ผมว่าก็เริ่มพิจารณาที่จะ ปิดทำกำไรหนีแล้วรอใหม่แล้วก็ได้หรือถ้าใครใจถึงพึ่งได้ก็เหมือนเดิมก็ stop loss ทิ้งไว้ข้างบน 2010 บวกๆถูกปะ ไม่ขึ้นก็เดี๋ยวลงกลับมาใหม่ก็ลุ้นเอาว่าจะหลุดไหมจะหลุดลงมาหลุด 80 ไหมจะหลุด 77 ไหมจะหลุด 73 ไหมจะหลุด 70 ไหมถูกไหมหลุดก็ถือต่อแค่นั้นแต่ต้องเข้าใจว่ามันมีสิทธิ์ที่จะสวิงกลับขึ้นไปได้ถึงโซน 2,000 อยู่นะเพราะว่า มันยังอยู่ในกรอบราคาเดิมๆนั่นแหละนะครับ ทีนี้ในส่วนของคนที่ไม่มีออเดอร์มานะไม่มีออเดอร์มา ผมคิดว่า ถ้าตำแหน่งตรงนี้บริเวณต่ำกว่า 85 เนี่ยเป็นโซนราคาอะไรผมก็คิดว่าเป็นโซนราคาที่ต้องเข้าออเดอร์ buy อยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่ามันจะกลายเป็นว่ามันต้องเล่นกรอบแคบกรอบสั้นลงไปเรื่อยๆนะมันอาจจะต้องเล่นสั้นอ่ะอย่างที่ผมให้จั่วหัวหน้าแคปชั่นไว้ว่า เทรดเนี่ยเก็บกำไรระยะสั้นนะผมคิดว่าเต็มที่ก็เนี่ยเผลอๆไม่รู้นะมันอาจจะอยู่แค่กรอบระยะแค่เนี้ย80ถึง90น่ะ กรอบ10เหรียญตรงนี้ก่อนก็ได้ แต่นี่มันก็เขาก็พยายามจะขึ้นไป test 85มาหลายทีแล้วนะเราจะเห็นราคามีการ sideway นะครับ sideway อยู่ในกรอบ80ขึ้นไป85 80ขึ้นมาอีกทีละ84 85อย่างเงี้ยมันก็ ต้องเก็บสั้นผมเลยคิดว่าคำแนะนำที่น่าจะ safe กับการลงทุนในวันนี้หน่อยก็คือ เก็บทำกำไรระยะสั้นไปก่อน เพราะว่า มันยังไม่มีจุดที่ เบรก ราคาแนวสำคัญเลยอ่ะดังนั้น ถามว่าโอกาสที่จะเกิดแบบเมื่อคืนเนี่ย ขึ้นแรงๆลงแรงๆแบบนี้ได้ไหมผมว่าก็ช่วงนู่นแหละครับทุ่มครึ่ง 2 ทุ่ม ข่าว3 ทุ่มแต่ผมคิดว่าข่าว3 ทุ่มวันนี้ ไม่น่าจะมีความรุนแรง เท่ากับเมื่อวานแต่ถามว่าวิ่งได้ไหมวิ่งได้ วิ่งแบบขึ้น10ลงขึ้น15ลง10อะไรเงี้ยผมว่ายังเกิดขึ้นได้อยู่แต่ตอนนี้ <coughs> แนะนำก็คือเล่นเก็บสั้นไปก่อนในช่วง ตั้งแต่ที่เพื่อนๆเห็นคลิปอ่ะ ถูกป่ะบายขึ้นไปลุ้นผ่านได้ก็ถือมาถึงมันทีละ5เหรียญ5เหรียญ5เหรียญรับต้านละ5เหรียญอ่ะดังนั้น การจะปิดเก็บทำกำไรเราก็ต้องอยู่ในรัศมีสัก3เหรียญทีละ3เหรียญ4เหรียญ3เหรียญ4เหรียญ ผ่านได้ก็ถือต่อถือได้อีกเท่าไหร่ก็ทีละ2ถึง3เหรียญประมาณนี้เพราะไปถึงทีละ 2-3 เหรียญมันก็จะไปถึงอีกต้านอีกต้านอีกต้านอีกรับอีกรับอีกรับอย่างนี้แล้วไงดังนั้นก็เลยต้องคิดว่า เล่นสั้น เน้นทำกำไรระยะสั้นเล่นรอบ เข้าเข้าออกเข้าเข้าออกเข้าปุ๊บเข้า buy ปุ๊บดูดิยอมตรงไหนเข้า sell ปุ๊บดูดิยอมตรงไหนเก็บกำไรก็ทีละ3เหรียญ3เหรียญ5เหรียญ3เหรียญ5เหรียญจังหวะถือถูกทางมันวิ่งก็ถือต่อถูกป่ะเพราะว่าผมคิดว่าตลาดบ่าย2บ่าย3น่าจะมีการขยับมากกว่าเมื่อวาน น่าจะมีการขยับเขยื้อน action มากกว่าเมื่อวานเมื่อวานเนี่ย ทั้ง 3-4 ชั่วโมงวิ่งรวมกัน7เหรียญแต่วันเนี้ย 3-4 ชั่วโมงมันอาจจะวิ่งรวมกัน15เหรียญก็ได้ ถูกป่ะถ้าสมมติว่าอยู่แถวแถว85แล้ววิ่งขึ้นไป15เหรียญเนี่ยก็คือถึงต้านบนเลย97 2,000เลยถูกไหมและถ้าจะกลับลงมาก็ยังกลับลงมาได้ใหม่เหมือนเดิม นี่เป็นคำแนะนำของผมในวันนี้นะผมคิดว่ายังไม่น่าจะหลุดไปจากกรอบราคาเดิมๆเท่าไหร่นะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันตอนไลฟ์3ทุ่มเหมือนเดิมนะครับถ้าอยากจะเป็นกำลังใจให้ผมก็กด thanks หรือขอบคุณมาได้นะครับใต้คลิปนี้มี ผมคิดว่าวันนี้น่าจะประมาณนี้และน่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับแล้วเจอกันตอน3ทุ่มจ้า